ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัท มีคนมาสมัครงานของเราสวมรองเท้าแตะเข้ามา เราจะรับทำงานไหม นะครับ ไม่ใช่ว่าทำงานราชการแล้วจะแต่งตัวมายังไงก็ได้ ไม่ใช่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมรับจำนวน สิบห้า คน มีมาสมัคร สิบ คน ไม่ใช่จะได้ทุกคนนะครับ ไม่ใช่จะได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องการแต่งตัวสำคัญ เพราะเราจะเอารูปร่าง รูปร่างลักษณะ การพูดการจาปฏิภาณไหวพริบไปให้กรรมการพิจารณา นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญนะครับ ดูนะครับ พวกเรา เสื้อก็โอเคโอเค เราไม่ว่ากัน ให้มันเหมาะสมนิดนึงก็โอเค แต่ว่า ควรจะทับในนะครับ ทับใน แล้วก็รองเท้าแตะ ใครที่สวมรองเท้าแตะก็ถ้าเป็นไม่ได้ ผมอยากให้ยืมเพื่อน สวมเข้าไปสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ ไม่ใช่สวมรองเท้าแตะเข้าไป เหมือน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 ไม่ให้เกียรติกรรมการ นะครับ รองเท้าแตะมาถึงรองเท้ารองเท้าที่จะให้เปลี่ยนคือลักษณะหุ้มส้นนะครับ ไม่ใช่เปิดส้น เป็นลักษณะหุ้มส้น ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้าหนัง นะครับ แต่อยากให้เป็นลักษณะหุ้มส้นอย่างที่หัวหน้า อ่า อย่างที่หัวหน้า นุสงฆ์บอกนะครับ การปฏิบัติงานก็ต้องสวมเสื้อผ้า นะครับ